เอาไงดีท่านยายคุยกับใครรู้เรื่องมั้งเนี่ย
คนสุดท้าย คนสุดท้ายหม่อมฉันให้คนสุดท้ายมันฉลาดสุด
มันน่าจะฉลาดสุดใช่ไหม
ไอคนนี้ฉลาดสุดที่ในพี่น้อง
งั้นเรียกมันมา
ไอ้เขยเล็ก เขยเล็กลูก
เสด็จเพคะ
เออเขยเล็กดีจูงหมาพุดเดิ้ลมาด้วยลูกเออ
ใครวะ
มาแม่ชอบหมาพุดเดิ้ลลูกเออ
คนเพคะเสด็จแม่
เออ
อุ้ยขอประทาน
คิด อะไร อะไรมึงเอาให้ดีรอบนี้
พูดดีๆนะ
ขอเดชะ ขอทรงพระสวรรคตเพคะ
กูยังไม่ตาย
เมื่อที่ตาย
อ้าวแปลว่าตายเหรอเพคะ
เออ
อ้าวไม่เคยเรียนราชาสัตว์
ครับ
เออขอเดชะฝ่าละอองธุลีทุลังทุเลทุลทุลาย
เดี๋ยวเขายังไม่ได้พูดเลย
อ๋อยังไม่พูดเหรอเพคะ
เออให้ผัวพูดก่อนแล้วค่อยแปล
ผัวเป็นคนพูดน้อยเพคะ
มึงก็พูดเยอะ
ติดแม่
จ้ะ แปลเอ้ย
พูด
ไปเจออะไรมา
นางหนาวหนูน้ำละนิดนางนิดนิ่น
แปล
ตั้งแต่เช้าตรู่
ตีบทด้วย
พระสุริยายังไม่เลิก
นี่ มึงจะเลิกตี 3เหรอ
อยู่กับคุณไหมล่ะ
ไม่อยู่ อีกทีหนึ่งลูก
เมื่อเช้าตรู่เพคะ
เมื่อเช้าตู่
นำนั้น
เสด็จพี่เพคะ
เออว่า
รับหนาวใน
กับพวกเบ่าไพร่
เออกับบ่าวไพร่มึงจะใส่อารมณ์ทำไม
นายเนื้อนายเรือ
อะไร
นายเรือ
นายเรือเอามาทำไม
นาย
อ๋อพายเรือเพคะคุณหมอแม่พายเรือเพคะ
พายเรือพายเรือเออ
ในนี่หนานัดหนานัด
ไปไหน
เสด็จพี่นะเพคะพายเรือไปที่ตลาดนัดเพคะ
ไปตลาดนัดซื้อแฟบมาฝากแม่หรือเปล่า
วางหลัง
ไม่หนา
แฟบในวังหมด
ไม่นานัดหนานัดหนานัด
อ๋อ เสด็จพี่เพคะทรงพระราชดำเนินไปปากลัดเพคะ
ไปด่า ไป อ๋อปากรัดมือตรงนี้
เมืองใกล้ๆเราเพคะ
เออตรงนี้
นอมนั้น นั่นนอดแหน
อะไร
พระองค์ก็เลยทอดแหเพคะ
ทอดแหเออเออ
มีนวลในนี่นุ
เฮ้ย
นุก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 นอมนั้น นอ นั่นนอนั่นไง
มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้เพคะ
ดุกดุก
ดุ๊บดุ๊บ
ดุกดุก
ดุ๊บ
ดุกดุก
ดุ๊บดุ๊บดุ๊บ
แล้วสมเด็จผัวก็เลยกระโดดลงไป
เอาแน่
มันต้องอย่างนี้
กระโดดลงไปเลยนะ
เออแม่เห็นไม่ชัดขออีกที
เที่ยวเดียวก็พอแล้ว
แปลต่อ
ยังไงกระโดดแล้วยังไงลูก
นอน
กระโดดแล้ว
หนักหนักในนาหนักในนา
จับอะไร อะไร
จับปลาขึ้นมาเพคะ
ปลา
นานักนาเน่า
ปลาอะไร
ปลาปักกระเป้า
นา
เออ
นักนาโหนกลูกเลือดไหล
อ๋อ มันก็เลยกัดจมูกพระสวามีวงเวงอะเพคะ
เลือดไหลโอ้ยน่าสงส
ใช่เพคะเป็นความ
โอ้โอ้
าร
จริงเพคะทุนหม่อมอุ้ยหม่อมแม่เพคะหม่อมแม่ พอก่อนเพคะ
ลูกน่าสงสาร
ตอแหลจังเลยหม่อมแม่
อะไร
ตอแหลเกิน
ก็ลูกผัวลูกก็เหมือนผัวแม่
ไม่เหมือนกันสิคะงั้นผัวแม่ก็เหมือนผัวลูก
มึงได้พ่อลูกมึงจะออกมาอ่อนนะ
เอาเหรอเพคะ
เออ